สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วิชาภาษาไทยในวันนี้นะคะ เราจะมาอ่านหนังสือภาษาพาที ให้นักเรียนหยิบขึ้นมา แล้วเปิดไปที่บทที่สี่ค่ะ เรื่องกลัวทำไม อ่านไปพร้อมกันเลยนะคะ รู้จักคำนำเรื่อง ทาง ฟืน ยุง พัด กลัว เต็นท์ ผ้าม่าน ก่อไฟ สุมไฟ ก้อนหิน ไฟฉาย ตะเกียง ทุเรียน หินงอก หินย้อย ที่พัก อมยิ้ม แม่มด ล้อมวง พนมมือ เพชร ชื่อ กาง ร้าย ลืม มีด มุม จุด สุด โน้น ค่อย เดี๋ยว ทัน มัว อาจ สาบ เร่ง เอน เล็ก ลม ครึ้ม หนี หนาม หนาว หน่อย เหนื่อย ทำไม หายใจ ค่อนข้าง กำลัง กลางวัน สบตา แมลง เพลิดเพลิน ตะไคร้หอม อธิษฐาน กลัวทำไม วันนี้ลมพัดแรง ฟ้ามืดครึ้มอีกแล้ว ฝนอาจจะตกในไม่ช้า คงกางเต็นท์นอนในป่าไม่ได้เหมือนทุกวัน ควานโพหันไปตะโกนบอกควานช้างคนอื่นๆ คืนนี้เราจะพักกันที่ถ้ำศิลาเพชร เร่งช้างหน่อย เดี๋ยวหนีฝนไม่ทัน ภูผา น้ำใส หันมามองใบโบกใบบัวที่วิ่งตามพลายมะปินมาอย่างน่าสงสาร ทั้งสองคนได้แต่ส่งเสียงเรียกชื่อเพื่อนรักเพื่อเป็นกำลังใจ ลูกช้างก็วิ่งสุดกำลังเช่นกัน เด็กๆมัวแต่ให้กำลังใจเพื่อนช้าง จึงไม่ได้มองดูทาง จู่ๆฟ้าก็มืดลงทันที มองอะไรไม่เห็น พลายมะปินยืนนิ่งอยู่กับที่ น้ำใสตกใจร้องกรี๊ด จับแขนภูผาไว้แน่น น้ำใสไม่ต้องกลัว เสียงควานโพบอก ตอนนี้เราอยู่ในถ้ำแล้ว ให้ลุงจุดไฟก่อนค่อยลงไป อะไรนะ อยู่ในถ้ำแล้วหรือ มืดจนมองอะไรไม่เห็น เสียงฝนตกหนักดังก้องเข้ามาในถ้ำ ภูผาตกใจจนตัวแข็งแทบจะลืมหายใจ กลัว น่ากลัวจังเลย เมื่อควานโพจุดตะเกียง ในถ้ำจึงสว่างขึ้น ภูผาและน้ำใสลงจากหลังช้าง ควานมิ่งพาเด็กทั้งสองไปนั่งรอบนก้อนหินใหญ่ ส่งไฟฉายให้แล้วพูดว่า รู้นะว่ากลัวอะไรอยู่ เอ้า ดูให้ทั่วว่ามีอะไรน่ากลัว แล้วควานมิ่งก็ไปเตรียมที่พักต่อ ภูผาฉายไฟไปทั่ว ถ้ำศิลาเพชรนี้ดูกว้างใหญ่ มุมโน้นเป็นที่พักช้าง ใบโบก ใบบัว กำลังกินน้ำจากแอ่งเล็กๆ ลูกช้างทั้งสองคงเหนื่อยมาก น้ำใสบอกภูผาให้ฉายไฟขึ้นไปข้างบนเพดานถ้ำ โอ้โห สวยจัง เพชรเต็มไปหมดเลย ดูหินย้อยตรงนั้นสิ ยังกับหนามทุเรียน ดูนั่น ดูนั่น หินเหมือนผ้าม่านด้วย แน่ แน่ หัวเป็นนก แต่ตัวเป็นหิน คงถูกแม่มดสาปนะนี่ อ้าว คุณหินงอก ถูกใครจุดไฟหรือ มีทั้งน้ำตาเทียนด้วย ทั้งสองคนเคยเห็นแต่ภาพหินงอกหินย้อย เมื่อมาพบของจริงเข้า ก็ทำให้เพลิดเพลิน ไม่เห็นมีอะไรน่ากลัว มีแต่ธรรมชาติสวยงามทั้งนั้น แล้วภูผาก็นึกขึ้นได้ เมื่อกี้เรากลัวอะไรกันนะ น้ำใสหัวเราะ ไม่รู้สิ เห็นมืดๆก็กลัวไว้ก่อนล่ะ เป็นไงเด็กๆ หายกลัวกันแล้วใช่ไหม พ่อของภูผาเข้ามาหา จริงๆแล้วคิดไปเองทั้งนั้น ก็เลยกลัวไปเอง ทั้งสองพยักหน้ารับทันที ในถ้ำศิลาเพชรอากาศค่อนข้างเย็น โชคดีที่มีฟืนเตรียมมา พอก่อไฟอากาศก็อุ่นขึ้น ทุกคนเริ่มหายหนาว พากันนั่งล้อมวงกินอาหารที่เหลือมาจากกลางวัน อิ่มแล้วจะได้นอนพัก ก่อนนอน ผู้ใหญ่ช่วยกันก่อไฟเพิ่มที่ปากถ้ำอีก เพื่อป้องกันสัตว์ร้ายเข้ามา ตรงซอกหินใกล้ที่นอนก็วางใบตะไคร้หอมสุมไฟ เพื่อไล่ยุงและแมลง ก่อนเอนตัวลงนอน ทุกคนพนมมือไหว้อธิษฐานขอให้ปลอดภัย ภูผาและน้ำใสสบตากันอมยิ้ม คิดในใจว่า นี่เรากลัวอะไร กลัวทำไม ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะ สำหรับบทเรียนที่สี่ เรื่องกลัวทำไม เด็กๆอ่านแล้วนะคะ นอกจากจะอ่านได้ เด็กๆจะต้องเข้าใจในเนื้อเรื่องที่เราอ่าน สามารถจับใจความ และตอบคำถามจากบทเรียนได้นะคะ อ่ะ เราอ่านจบแล้วคุณครูก็มีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำค่ะ หยิบแบบฝึกทักษะภาษาขึ้นมา แบบฝึกหัดที่สี่ค่ะ ข้อที่หนึ่ง ดูภาพและเลือกคำที่กำหนดให้ เติมในคำตอบจากเรื่องกลัวทำไม ค่ะ มีคำว่าอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมกันนะคะ ผ้าม่าน หินงอก น้ำตาเทียน หินย้อย ไฟฉาย หนามทุเรียน เดี๋ยวเราเอาคำเหล่านี้นะคะ ไปเติมคำตอบข้อหนึ่ง สอง สาม กันค่ะ ข้อที่หนึ่งค่ะ อะไรทำให้เด็กๆเห็นเพดานถ้ำสวยเหมือนเพชร ตอบอะไรดีคะ อะไรที่ส่องแล้วเห็นเพดานถ้ำ ตอบไฟฉายค่ะ ข้อสองค่ะ สิ่งที่มองเห็นคืออะไร มาช่วยกันตอบค่ะ สิ่งที่มองเห็นคือ หินย้อย หินงอก หินงอกมีอะไรต่อคะ หินงอกมีน้ำตาเทียน ตอบถูกกันไหมคะ ข้อที่สามค่ะ สิ่งที่มองเห็นมีลักษณะเหมือนอะไร ตอบค่ะ สิ่งที่มองเห็นมีลักษณะเหมือน หนามทุเรียน และผ้าม่าน ต่อไปค่ะ ข้อสองใหญ่ เลือกคำที่กำหนดให้ เติมในช่องว่างที่เป็นคำตอบ อ่านพร้อมกันนะคะ ถ้ำศิลาเพชร เต็นท์ ตะไคร้หอม ก่อไฟ หนีฝน นำคำเหล่านี้นะคะ มาเติมลงในช่องว่างของคำตอบที่หายไปค่ะ เดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมกันเลยนะคะ ข้อหนึ่ง ที่พักของควานช้างในป่าโดยปกติคืออะไร ตอบ ที่พักของควานช้างในป่าโดยปกติคือ เต็นท์นั่นเองค่ะ ข้อที่สองค่ะ ขบวนช้างเร่งเดินทางเพราะอะไร ตอบ ขบวนช้างเร่งเดินทางเพราะ หนีฝนค่ะ เด็กๆตอบได้กันใช่ไหมคะ เก่งมากค่ะ ข้อที่สาม ทำไมน้ำใสตกใจร้องกรี๊ด ตอบ น้ำใสตกใจร้องกรี๊ด เพราะขบวนช้างวิ่งเข้า ถ้ำศิลาเพชรค่ะ โดยไม่รู้ตัว ต่อมาข้อที่ค่ะ ผู้ใหญ่ทำอะไรเพื่อป้องกันอันตรายจากสัตว์ร้าย ตอบ ผู้ใหญ่ช่วยกัน ช่วยกันทำอะไรคะเด็กๆ ก่อไฟ เพื่อป้องกันอันตรายจากสัตว์ร้าย ข้อที่ห้าค่ะ พืชอะไรที่ใช้สุมไฟ เพื่อไล่ยุงและแมลง ตอบ ตะไคร้หอมค่ะ ตะไคร้หอมใช้สุมไฟ เพื่อไล่ยุงและแมลง ต่อมาการบ้านข้อสุดท้ายค่ะ ข้อสามใหญ่ เรียงตัวอักษรให้ตรงกับความหมายของคำ สำหรับข้อนี้นะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนทำเอง จะไม่มีตัวอย่างให้ดูแล้วนะคะ อ่ะ ถ้าใครยังจำไม่ได้ สามารถย้อนกลับไปอ่านภาษาพาทีบทที่สี่เรื่องกลัวทำไมได้เลยนะคะ ก็จะได้คำตอบเขียนได้ถูกต้องนะคะ แต่เดี๋ยวเรามาอ่านไปพร้อมกัน ข้อที่หนึ่ง หมายถึง รู้สึกหวาดต่อภัย อ่ะ เขาก็มีคำใบ้มาให้นะคะ แต่เขาเรียงไม่ถูก ให้เรามาเรียงเป็นคำที่ถูกต้อง คำใดคะที่หมายถึงรู้สึกหวาดต่อภัย ข้อที่สองค่ะ ตรงข้ามกับมืด อ่า ตรงข้ามกับมืดคือคำว่าอะไรนะคะ ข้อสาม แก้วที่แข็งที่สุด ราคาแพง ใช้เป็นเครื่องประดับ คือคำว่าอะไรนะคะ คำที่ถูกต้องเขียนใส่ลงในช่องว่างได้เลย ต่อมาข้อที่สี่ค่ะ ผลไม้ลักษณะเป็นพู มีหนามแหลม พอจะเดาออกไหมคะ ข้อที่ห้า เครื่องใช้ส่องไฟ เครื่องใช้ส่องไฟ คืออะไรนะ อ่ะ เราก็เอาคำตอบของเขานะคะ มาเขียนลงในช่องว่างให้เป็นคำที่ถูกต้องค่ะ สำหรับการบ้านเรามีสามข้อนะคะ คุณครูฝากไว้เท่านี้ค่ะ อ่ะ สำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วสำหรับเรื่องกลัวทำไมนะคะ เด็กๆลืมหรือเปล่า สามเล่มที่คุณครูเคยสั่งเอาไว้นะคะ มานะมานี บัญชีคำศัพท์ เด็กๆสามารถหาเวลาว่างอ่านได้เลย และคัดลายมือสัปดาห์ละหนึ่งหน้า สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ สวัสดีและขอบคุณค่ะ